นัดชิงฟุตบอลโลก 2006 ฝรั่งเศสปะทะอิตาลี เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยืนอยู่ และนี่คือการเต้นรำครั้งสุดท้ายของราชันลูกหนัง ซิเนดิน ซีดาน เขากำลังจะอำลาวงการ และตั้งเป้าจะพาทีมเป็นแชมป์โลก ต้นเกม เขาก็โชว์ความนิ่งระดับเทพ ด้วยการยิงจุดโทษแบบปาเนนกาชิปข้ามคานเข้าไป นี่คือความเหนือชั้นของตำนาน แต่ในเกมเขาก็โดนตามประกบติดโดย มาโก มาเตรัสซี่กองหลังจอมยั่วยุของอิตาลี ที่พยายามป่วนเขาตลอดทั้งเกม ในช่วงต่อเวลา ทั้งคู่มีปากเสียงกัน มาเตรัสซี่พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ซีดานหยุดกึก และแล้วนี่คือภาพที่ช็อกคนทั้งโลก ซีดานหันกลับไป แล้วเอาหัวโขกใส่หน้าอกมาเตราซีเต็มๆ นี่มันบ้าไปแล้ว มาเตราซี่ล้มลงไปกองกับพื้น นักเตะทั้งสองทีมวิ่งเข้ามา ไม่มีใครเชื่อว่าซีดานจะทำอะไรแบบนี้ กรรมการไม่เห็นเหตุการณ์ แต่หลังจากปรึกษา เขาชูใบแดง ไล่ซีดานออกจากการแข่งขัน นี่คือนัดสุดท้ายในชีวิตของเขา และนี่คือภาพที่น่าเศร้าที่สุด ซีดานเดินออกจากสนาม ผ่านถ้วยแชมป์โลกที่เขาไม่มีวันได้สัมผัสอีก นี่คือจุดจบในอาชีพของเขา คำถามคือ มาเตรัสซี่พูดอะไรกันแน่ ข่าวลือบอกว่าเขาพูดดูถูกแม่และพี่สาวของซีดาน ซึ่งเป็นเส้นที่ซีดานยอมข้ามไม่ได้ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าย้อนกลับไปในวินาทีนั้น ระหว่างการปกป้องศักดิ์ศรีครอบครัว กับการคว้าแชมป์โลก อะไรมันสำคัญกว่ากัน คอมเมนต์มาถกกันครับ